สวัสดีครับอ่าวันนี้เราจะมา โป๊สีหมวกรถนะครับ หมวกรถห้องเย็น ตัวนี้เป็น ที่ส่วนที่โป๊ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวอันดับแรกเราจะมา อ่าเอาสีตัวนี้ผสมก่อนนะครับ ครับแล้วก็จะ อันดับแรกเราก็จะมาผสมก่อนนะครับ ก็จะมีเป็นเป็น hard แล้วก็ ส่วนของสีโป๊ เป็นเป็นเนื้อสีนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เราอย่าผสมเยอะครับ ผสมทีละน้อยๆนะครับ เราผสมทีละน้อยๆประมาณนี้ นี่ยังเยอะอยู่นะครับ ครับผม แล้วจากนั้น เราก็เอาตัวตัวเร่งความแข็งตัว ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้มันจะไม่แข็งครับ ถ้าเกิดใส่ ใส่เยอะมันก็จะแข็งเร็วนะครับ เริ่มผสม หกนะครับ ก็จะคน ให้เข้ากันนะครับ กวนให้เข้ากัน ค่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดช้าเกินไปก็จะแข็งตัวนะครับ เอามุมของเกรียงนะครับ อืมครับ เริ่มจะได้แล้วครับ โอเค นะครับ เนื้อมันก็จะได้แล้ว มีบางส่วนที่ไม่เข้ากันก็ไม่เป็นไรเท่าไหร่ครับ ได้อยู่ครับขนาดนี้ หลังจากนั้นเราก็จะนำไปโป๊ส่วนที่มันเป็นรอยแบบนี้นะครับ ครับแล้วก็ก่อนที่อันนี้เราก็ตีสีให้มันเข้ากันนะครับ ครับแล้วก็ค่อยๆรีดปากนะ แต่ที่มีฟองอากาศไม่เป็นไรครับ เรา ตรงมุมนี้เราก็ค่อยๆ ขึ้นเนื้อนะครับ แล้วจากนั้นก็ ตัดมาอย่างนี้ครับ แล้วเราค่อยขัดเก็บนะครับ ตัวนี้เราขึ้นรอบแรกมันก็จะมีผิวขรุขระนิดนึงครับ เราต้องขึ้นประมาณสอง สองรอบถึงสามรอบนะครับ ก็จะมีครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ เก็บอีกทีหนึ่งนะครับ มันส่วนที่พื้นผิวมัน มันไม่ได้นะครับ นี่เริ่มเริ่มเนียนนะครับ มือเบาๆนะครับ แล้วก็ใกล้จะจบก็ขีดลงนะครับ นี่ครับ ส่วน ส่วนที่ผิวมันไม่เรียบเราค่อยมาเก็บอีกทีนึงนะครับ เก็บรอบสองรอให้มันแห้งก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ผิวที่มันเป็นรอยเราต้องโป๊ปิดนะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผม